สวัสดีครับทีเด็ดบอลสเต็ป3วันเสาร์ที่ 8 มีนาคมมาแล้วนะครับสำหรับ 3 ตัวในวันนี้นะครับก็มีลิเวอร์พูลพบเซาท์แฮมป์ตันนะครับคริสตัลพาเลซพบกับอิปสวิชทาวน์แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดพบกับแอสตันวิลล่านะครับแต่ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกกับลาลิก้าเบ็ดนะครับหรือต้องการที่จะเข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะครับแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยก็แอดไลน์สอบถามผ่านลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มวิเคราะห์ทีเด็ดบอลวันนี้กันเลยดีกว่า วิเคราะห์ที่คู่ของลิเวอร์พูลพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับงานนี้เนี่ยระเบิดภูเขาเผากระท่อมมาแน่นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าเกมกลางสัปดาห์ที่พวกเขาบุกเอาชนะเปแอสเช 1-0 แบบช็อกสายตาเจ้าบ้านนะครับด้วยการยิงเข้ากรอบเพียงครั้งเดียวนะครับภาพรวมของเกมเนี่ยถ้าตัดเรื่องวินัยเกมรับที่ดีกับความยอดเยี่ยมของอลิสซงเบเกอร์ออกไปเนี่ยที่เหลือแทบไม่มีอะไรดีนะครับทั้งแดนหน้ากับการผลิตสกอร์หรือแดนกลางกับการครองเกมนะครับบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยกำลังอัดอั้นรอการปลดปล่อยนะครับซึ่งทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับกับฟอร์มที่ต้องบอกว่าห่วยระดับจองตั๋วกลับสู่แชมเปี้ยนชิพแล้วนะครับคงไม่ต้องสาธยายอะไรเยอะนะครับแถมผลงาน 3 เกมท้ายเนี่ยก็พ่ายรวดนะครับแล้วก็โดนถลุงตะข่ายตายอนาถกว่า 11 ประตูนะครับเรียกว่าขั้นต่ำเนี่ยต้องมี 3 เม็ดยืนพื้นนะครับดังนั้นแนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์ปีที่ลิเวอร์พูลจะเหมาะสมกว่านะครับแม้ว่าเรทราคาเนี่ยจะดูแพงนะครับแต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลข้ามผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ของคริสตัลพาเลซพบกับอิปสวิชทาวน์นะครับต้องยอมรับว่าช่วงนี้เจ้าถิ่นอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ยฟอร์มอันตรายไม่ธรรมดานะครับด้วยการคว้าชัย 3 จาก 4 หนท้ายในลีกนะครับแล้วก็ผลิตสกอร์รวมทั้งสิ้นกว่า 9 ประตูเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนกันนะครับในช่วงนี้แม้การบู๊ในรังเหย้าของตัวเองเนี่ยจะขาดความแน่นอนไปสักนิดนะครับแต่การรับมือกับทีมเยือนอิปสวิชที่แพ้มา 6 จาก 7 เกมลีกท้ายแบบไม่ชนะใครนะครับแล้วก็โดนทะลวงแนวรับยับเยินร่วมๆกว่า 12 ประตูนะครับจริงอยู่ที่เกมรุกเนี่ยยิงได้ไม่เคยขาดทว่าเกมรับเนี่ยก็แจกไม่เคยพอนะครับแถมสภาพทีมก็ย่ำแย่เข้าขั้นวิกฤตนะครับดูทรงแล้วเกมนี้เนี่ยงานเบาสำหรับเจ้าบ้านนะครับไม่น่าจะเป็นปัญหาในการปิดจ็อบ 3 คะแนนนะครับเมื่อพิจารณาจากหน้าเสือนะครับบวกกับภาพรวมต่างๆแล้วนะครับแนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่คริสตัลพาเลซในเรทราคานะครับ1ลูกได้เลยนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ของเบรนท์ฟอร์ดพบกับแอสตันวิลล่านะครับก็หากเป็นการเจอกันในช่วงเดือนธันวาถึงมกราเนี่ยก็อาจจะเป็นทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับที่ดูดีมีลุ้นและมีโอกาสบุกเอาชนะได้เลยนะครับทว่าการเผชิญหน้ากันตอนนี้เนี่ยต้องยกให้เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับมีแววมากกว่าเยอะมากนะครับเพราะผลงานตลอด 5 เกมลีกหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 ครั้งนะครับแล้วก็ผลิตสกอร์รวมทั้งสิ้นกว่า 8 ประตูเลยทีเดียวนะครับสอดคล้องกับสิงห์ผงาดเนี่ยช่วงนี้ผีเข้าไม่ยอมออกสักทีนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยผลงานออกทะเลต่อเนื่องนะครับด้วยการกำชัยเพียงครั้งเดียวตลอด 7 เกมที่ผ่านมาและโดนถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆกว่า 13 ประตู เรียกว่าเกมรุกเนี่ยปุบปับนะครับเกมรับเนี่ยไม่เอาก็ยังได้นะครับเชื่อว่าเจ้าถิ่นเนี่ยน่าจะอยากถอนแค้นจนตัวสั่นที่เคยบุกพ่ายถึงวิลล่าปาร์คมาแล้ว 1-3 นะครับเมื่อพิจารณาจากหน้าเสือกับภาพรวมทั้งคู่แล้วนะครับแนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับจะโอเคกว่าสำหรับคู่นี้นะครับเพราะว่าจาก rate ราคาเสมอได้มีการไหลเพิ่มไปเป็นปปนะครับแล้วก็ราคา1-2หรือว่าราคาผู้ต่างประเทศของทีมเหย้าชนะมีการไหลมาด้วยนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สรุปท้ายคลิปนะครับคู่แรกคู่ของลิเวอร์พูลพบเซาท์แฮมป์ตันนะครับคู่นี้แฮนดิแคป2ลูกครึ่งขออยู่ต่อไปที่ลิเวอร์พูลนะครับคู่ที่2นะครับคู่ของคริสตัลพาเลซเจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับคู่นี้แฮนดิแคป1ลูกขออยู่ต่อไปที่คริสตัลพาเลซนะครับคู่ที่3คู่สุดท้ายคู่ของเบรนท์ฟอร์ดพบกับแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้แฮนดิแคปปปนะครับหรือว่าเสมอควบครึ่ง นะครับขออยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่เพียงทรรศนะและเป็นแนวทางจากป๋าต้นเท่านั้นนะครับหากชอบก็จัดหากขัดก็สวนกันได้เลยครับ